เฉลิมพระเกียรตินะวันนี้จากจังหวัดนครสวรรค์ นะ ไฟแดงแล้วตาแดงแล้ว ไฟ ตอนนี้เกล็ดมังกรทำงานแล้วครับ ยาวประมาณ30 เมตรนะครับเฉลี่ยอาจจะเกิน นะครับเป็นการแสดงที่ต้องใช้บุคลากรจำนวนมากแล้วก็ต้องเป็นบุคลากรที่มีความชำนาญทางด้านจิตใจและกำลัง เริ่มแล้วครับล่อ ตัวล่ออยู่นี่ครับ ใช้ลูกแก้วนะ ลูกแก้ว มังกรนี่เป็นสัตว์อยู่บนสวงสวรรค์นะอยู่ทั้งในน้ำและบนบก เป็นเทพองค์หนึ่งเหมือนกัน ดูเลยครับดูเข้าไปนะมา ขอเสียงปรบมือกำลังใจนะครับโอ้โห ไม่ได้ธรรมดา เปลี่ยนไม้แล้วครับโอ้โหเปลี่ยนเป็นจังหวะ ม้วนตัวแล้วม้วนตัว เมื่อกี้เป็นหางนะครับหัวมังกรนี่หนักประมาณ เป็น10 โลฮะ เอาแล้วครับเพื่อให้สีสันสวยงามนะครับเราก็ต้องปิดไฟ ระวังนะครับเวลาตวัดหางระวังนะครับผู้ชม ไปแล้วตอนนี้ไปมังกรนี่จะไปเป็นทางตรงไม่ได้นะต้องซิกแซกครับ ไปแล้วครับ ไม่ได้ธรรมดานะ หัวหนักนี่ประมาณ10 โลนะหัว
กว่า10 โล ที่ 20 30 โล นี่ประมาณ60 โล 50 โล
อ๋อไซหางนะไซหาง <laughs> สงสัยแมลงวันไปกัดหางแล้วล่ะ ดูที่จะขึ้นเสาได้ไหมวันนี้ เขาเรียกไซหาง <laughs> ไปแล้วครับ ม้วนตัวแล้วครับอ๋อ สวยงามมากครับ พลิกตัวแล้วครับโอ้เสียงตบมือเลยครับเดี๋ยวว่าออกไม่ได้ เดี๋ยวว่าออกไม่ได้ซะแล้ว เป็นศิลปะที่สวยงามนะครับ หาดูได้ยากครับ ต้องฝึกฝนนะครับ ถ้าไม่เป็นนี่วิ่งชนกันแน่นอน ไปแล้วตอนนี้ จะขึ้นเสาได้หรือไม่ หอบแล้ว เป็นการแสดงชุดสุดท้ายครับเสร็จจากชุดนี้ นะครับขอเรียนเชิญ